ว้าว เดลต้ากลัว โอ้โหเลเวลไม่กลัวเหรอลูก ฮะ เเลเวลไม่กลัวเหรอ ว้าว สวัสดีครับวันนี้เลเวลจะไปเที่ยวที่ไหนครับไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเหรอ
วันนี้มาดูปลาก่อน
วันนี้ต้องมาดูปลาก่อนครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ลงมาดูปลาก่อน
แล้วก็เราจะขึ้นไป
แล้วเราจะขึ้นไป
สูงสูงหอโหวดใช่ไหมลูก
ตุ้ง ตุ้งตุ้งหาโบสถ์
สูงสูงเลย
ตุ้งตุ้งเลย
ไปกันเลยไหมไปกันเลยไหมเลเวล
เอา ไปเลย
โอเคครับ
เอามาตาม
นี่ถึงแล้วครับ สัตว์น้ำร้อยเอ็ด
ระวังละเอียด
โอเคไปเลยลูกโอเคครับ ทางเข้าอยู่ทางไหนเลเวล ทางเข้าฝั่งนี้ลูก ทางเข้าฝั่งนี้ครับ
ทางนี้หลังเข้า
เปิดไปเลยโอเคเปิดเข้ามาก็จะเจอประมาณนี้ครับ เปิดเข้ามาไม่ได้เสียบัตรนะครับเปิดเข้ามาก็เข้าไปได้เลย ว้าว นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เอามาแล้วโอ้โหปลาตัวใหญ่เลยลูกเลเวลเลเวลดูปลาตัวนี้สิโอ้โห เดต้า เดี๋ยวทางเข้าเดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนี่มาดูนี่ก่อน อันนี้คือเทียนใหญ่นะลูกนี่เห็นไหม อันนี้คือเทียนใหญ่โอ้โห เทียนใหญ่ที่เขาแกะสลักไหมลูกนี่ ว้าว อันนี้คือเทียนนะครับเทียนที่เขาแกะสลักครับผม โอ้ อันนี้ก็ที่ถ่ายรูปครับผม เข้ามาก็จะเจอตู้ปลาเลยครับอือหือเฮ้ยในเรื่องปลาอะไรล่ะ
ปลาปลาดุก
โอ้โหไม่ใช่ปลาดุกนะลูก
ฮะ
ไม่ใช่ปลาดุกนะ
อะไร ปลาคาร์ฟ
ไม่ใช่ปลาขาวปลาอะไรมันเรียกปลาอะไรมันไม่มีชื่อเลย มานะครับโอ้โหเราจะเจอตู้ปลาใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลาเล็กครับ ตู้ปลาเล็ก ปลาเยอะแยะเลยครับผม โอ้โห นี่ปลาใหญ่ครับว้าว เดี๋ยวตาเห็นปลาปะลูกว้าวเออ เลเวลมาดูฝั่งนี้ก่อนสิลูก ดูฝั่งนี้ก่อนสิ
พ่อมาถึงหนู
นี่เขาเรียกปลาอะไรเลเวล
หนู
ไม่รู้เหรอ ว้าวเลเวลเลเวลปลาตัวนี้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะลูก ดูสิมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
เปลี่ยนสีได้ด้วย
เฮ้ย
ดูปลาตรงนี้
ว้าวอันนี้เป็นตู้ปลาประมาณน้อยครับปลาตะเพียนทอง
มาดูปลาตรงนี้โคตรใหญ่เลย
โอ้โหนี่ปลาอะไรลูก
ปลา
นี่ไงชื่อมันอยู่นี่เอ้ยชื่อมันไม่มี โอ้ ไหน
เนี่ย
โอ้ อันนี้ก็อันนี้เป็นปลาตะเพียนทองปลาตะเพียนทองแล้วก็ปลากระโห้ ว้าว เด็กๆสนุกกันเลย สนุกกันใหญ่เลยครับ ว้าวเลเวลปลาอะไร อ๋อฮะ
ปลาลิโม ปลาลิโม
ใช่เหรอ
อืม
มันตัวเล็กจังเลย ตัวเล็กมาก
ปลาตัวอะไร
ว้าว
ปลาสวายปลาตะหลาย
เอย
เฮ้ยพ่อ
โอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกมันไม่ใช่ปลาสวายนะเนี่ย
เปลี่ยนสีได้ด้วย อะไรปลาอย่างไรอ๋อ พ่อ
ดูดีๆดูดีๆนะลูก
เปลี่ยนสี พ่อถูเปลี่ยนสีได้ด้วย
มา ทำไมมันทำไมมันนิ่งจังเลยเลเวล อืมตู้ปลาครับ ไหนลูก เฮ้ยเลเวลเลเวลเอามือมามามานี่มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ย โอ้โห อันนี้เป็นปลาบูครับปลาบู ปลาบูทอปลาบูไม่ทอง จะประมาณนี้ครับปลาบู อ๋อ เอ๊ะว้าว ให้มาดูปลาตัวนี้โอ้โห อ่ะอันนี้ปลากระโห้นะลูกนี่ไหนดูอีกสิเฮ้ย อันนี้มันเหมือนปลานิลเลยอะเลเวล เหมือนปลานิล อันนี้คล้ายปลานิลเลยนะครับ ชื่อไม่มีครับปลา ว้าว สีใสสดสีสวยสดใสสีใสสดสวย อืม ตู้ไฟมีสีด้วยนะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วย ปลาจระเม็ดครับอือหือปลาจระเม็ด ปลาจระเม็ด เพราะว่าฟันมันคมนะครับปลาจระเม็ด ฟันใหญ่จริงไหมครับ อืมว้าวปลาเทโพ ปลาเทโพครับ ปลาเทโพนะครับปลาเทโพ จะประมาณนี้ครับปลาเทโพ ปลาเทโพ คล้ายๆ ปลากด ว้าว สีงามครับสีงาม อืม เจ้าตัวเล็กดื้อครับตัวตัวเล็กว้าว อ่า ตอนนี้เลเวลก็อยู่ในอุโมงค์นะครับเลเวลก็อยู่ในอุโมงค์แล้ว เดี๋ยว อันนี้คือตู้ใหญ่ครับภาพรวมตู้ใหญ่ครับว้าว ตู้ใหญ่มากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้เลเวลก็อยู่ในอุโมงค์ครับอุโมงค์ว้าวเลเวล เลเวล
มันมีไฟอ่ะ
ว้าวข้างบนสวยมากเลยครับข้างบนสวยมากเลยว้าว อันนี้เป็นอุโมงค์ อุโมงค์นะครับอุโมงค์โอ้
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ตัว
นี่ชอบตัวไหนครับ ฮะ ไอ้ชอบตัวไหน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอว้าวเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยหนูเมื่อกี้
ทำไมทำไมมันนิ่งอย่างเลยอะแล้วทำไมมันไม่ว่ายน้ำอ่ะ
ตัวไหน มันก็ว่าไง เมื่อกี้ปลาตัวใหญ่ดูดูดอกเมื่อกี้อ่ะมันว่ายไปทางนี้
เหรอ นี่ไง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  นั่นไงนั่นไงนั่นไงตัวเอ้ยเร็วตัวใหญ่มาแล้วเฮ้ย โอ้โห สนุกกันไปครับเด็กๆ ว้าว เด็กๆสนุกกันไป อ้าวเลเวลใครเห็นปลาตัวนี้ก่อนนี่ลูกปลาตะเพียนนี่ใครเห็นตัวนี้ก่อนอ้าวมันอยู่ตรงไหนนะ นี่คล้ายๆตัวนี้ลูกคล้ายๆตัวนี้นี่ เฮ้ยตัวไหน
น่ะ
ไหน
ตัว
ใครเห็นก่อนนะอ๋อเลเวลเห็นก่อนแล้วครับ
น่ะ
นี่ไงครับปลาตะเพียนนี่ไงนี่ไง ตัวมันจะมีหางสีส้มๆครับ ว้าวนี่ประมาณนี้ โอ้เลเวลตัวใหญ่โอ้โห ใหญ่มากเลยครับอืม อืมตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่อุโมงค์ครับในอุโมงค์ ว้าว วิ่งกันกระจุยกระจายเด็กๆสนุกไหมลูกสนุกไหม เดี๋ยวมาพ่อจะอุ้มดูปลาตัวนี้ ปลาตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันจ้องหน้าเลเวลอย่างนั้นน่ะเลเวล ดูปลาตัวนั้นมันจ้องหน้าเลเวลสินั่นๆเห็นไหมเห็นไหมจ้องหน้าเลเวลทำไม
ตรงนี้เหรอ
ใช่มันจ้องหน้าเลเวลมันจะวิ่งมาหาเลเวลเหรอ
ไม่มันว่าย
มันว่ายน้ำเหรอลูก
ทำไมมันดูนี่จัง
ว้าว
ตัวใหญ่
อันนี้คืออุโมงค์ครับภาพรวมอุโมงค์
อ๋อ
ดีใจใหญ่เลยครับไอเดล เดลต้าดีใจใหญ่เลย นี่เลเวลจะมาอยู่ฝั่งนี้ครับ มาแล้ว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 เร็วเร็วเร็วว้าว อ้าวใครเห็นปลาตัวนี้ก่อน ปลากดแค่ โอ้โห โคตรใหญ่เลย อืม
เฮ้ยตัวตรงนั้นพี่
ตรงนั้นมันใหญ่มากเลยครับ
โอ้ยปี
เราจะไปไหนต่อ
นั้น
อ่า
จะเป็นลม
ก็จะประมาณนี้ครับเฮ้ย
จะเป็นลม
เลเวลอันนี้คือปลาอะไรเลเวล เลเวลดูสิ
ไปช็อกเกอร์
ฮะ อันนี้มันคือปลาหลดนะลูก
ปลาหลุด
ใช่
จับได้ไหม
จับได้สิ นี่ปากมันเล็กๆเองนี่เห็นไหมปากมันเล็กๆเอง
ปลา
ต่อไปเราก็จะขึ้นไปหอครับหอโหวด
กระต่าย
เฮ้ย ไป เป็นไงเดี๋ยวพ่อเป็นไงสนุกไหม
สนุก
ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อ เราจะขึ้นไปขึ้นไปหอโบสถ์บ่ลูก
มันน่ากลัวไหม
มันไม่น่ากลัวเลยนะ
มันเหมือนมันเหมือนห้องอย่างนี้แหละ
อืม ไปเลยเราจะไปกันเลยครับ
ขี่รถขึ้นไปเหรอ
ไม่เดินสิ
เหรอ
ใช่ ไปเลยครับ
ไม่ได้ครับ
อันนี้คือเป็น เป็น ส่วนขนาดย่อครับของบึงพระลานชัยครับ ส่วนขนาดย่อ ภาพจำลองภาพจำลองครับ ภาพจำลองอันนี้คือหอโหวตหอโหวตครับที่เราจะขึ้นไปครับนี่นะครับตรงนี้เลย อันนี้คือเป็นน้ำรอบบึงพระลานชัย นี่นะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับที่เราจะขึ้นไปครับโอ้โห ที่เราจะขึ้นไปเราจะขึ้นไปสูงสุดเลยนะครับ ออกจากนี่มาปั๊บ ก็เห็นเลยครับหอโหวตอยู่ใกล้ๆกันครับ อันนี้คือภาพรวมครับ ภาพรวม
เคลื่อนตรงไหน
ภาพรวมครับภาพรวม บึงพระลานชัย
คืออะไร
ถึงแล้วครับขับรถรอบบึงก็ถึงแล้วครับหอโหวตครับโอ้โหใหญ่มากเลย ว้าว
จื้อ เออ
โอ้โห นี่ไงครับหอโหวตครับถึงเรียบร้อยครับ ที่จะที่จอดรถเยอะ
เออ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
วันนี้วัน
ถึงแล้วครับน้องเลเวลถึงแล้วเราจะขึ้นไปหอโหวตกัน ไปกันเลยครับเลเวล อ้าว สูงมากเลยครับ โอ้ ไปเลยครับไปเลย อืมหอโหวตครับ สูงมาก
เป็นปะ เรือหาด ไป
เวลาเปิดปิดครับเวลาจำหน่ายบัตรขึ้นชมประมาณนี้ ประมาณนี้ไปเลย เดินขึ้นไปเลยครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เราฝั่งนั้น
ไปเลยครับ ทางเข้า เอานำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปว้าวทางเข้าครับ สแกนผ่านเรียบร้อย อ๋อ
ซื้อบัตรแค่สี่ใบเนาะคนเล็กสุดขึ้นได้เลยนะคะ
ครับผมครับ ครับผม
นี่ชมาด้านในเลย
ครับ วนซ้ายขึ้นลิฟต์เลยลูก ตรงไหนนะ เฮ้ยตรงไหนนะนี่ไงทางขึ้นจุด บอ ว้าวแลกบัตรก่อนครับ เร็วรอก่อนสิ เร็ว เร็วรอก่อนลูก เฮ้ยเลเวล อันนี้มันคือปากอะไรนะ
บาง
ปากปลาดุกยักษ์เหรอ
กระดูกยักษ์
เอาหัวเลเวลใส่สิ โอ้โหปลาดุกยักษ์กินหัวเลเวลครับ
มันไม่กิน
อ้าวเหรอมันไม่กินเหรอ
มันมันเป็น
นี่นี่ไงเลเวล เลเวลนี่ไงปลาดุก ปลาดุกใหญ่นี่ใช่ว้าว เลเวลมาดูนี่ลูก ว้าว เมืองสาเกตนคร อย่าไปแตะลูกอย่าไปแตะนะ อย่าไปแตะนะมันเป็นภาพเหมือนโทรทัศน์ใหญ่นะลูก โอ้ ใช่เลเวลอันนี้ขี่ช้างเลยลูก อันนี้เป็นช้าง
อันนี้เป็นหมา ส่งดังแบ๊แค่ดังบวย
หัว อ๋อโปรเจคเตอร์ใช่ไหม ภาพโปรเจคเตอร์ ไปเลยเลเวลลูก ขึ้นลิฟต์ครับขึ้นลิฟต์มีลิฟต์ด้วยครับ จุดชมวิวถึงแล้วครับ จุดชมวิวถึงแล้วครับเลเวล ว้าว สูงไหมเลเวล เลเวล เลเวลยืนยืนมาหาพ่อสิ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โห
พ่อเรื่องเรา
จุดชมวิวครับ อือหือ เลเวลวิวสวยงามไหมลูก
สวย
สวยงามไหม ดูสิ ดูสิ ในโทรศัพท์พ่อสิ ดูสิ โอ้โห
ก็ดูดูภูเขา ภูเขา
มีภูเขาด้วยป่ะลูก
เท่าไหนรถเรา
มาดูฝั่งนี้ลูก ว้าว เร็วเร็วมาดูนี่ลูก ว้าว แม่ยืนข้าง ไปส่งเขาเลย แม่จับมือ นี่เลยต้องมาดูตรงนี้ลูกแล้วดูดูถึงไหมนี่ นี่กล้องส่องเลยนะครับ กล้อง
ไม่ใช่ พ่อเขาทำอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปยืนตรงนี้สิเดี๋ยวไปยืนตรงนี้สิ
เขาอยากส่อง
อยากส่องอะไรลูก อันนี้มันมันต้องหยอดมันต้องหยอดเหรียญนะลูก
เพราะมันหลอดเหรียญ
ใช่ พ่อไม่มีเหรียญหยอดนะนี่
พ่ออยากส่อง พ่อไม่อยากส่องอ่ะ ผมอยากดู
มันดูไหมเอ๋ไม่เหรียญมาเอ๋
คุณพ่อคะอยาก
หายใจเข้าไปเลย นะครับครับผม ขึ้นไปเลยลูก เลเวล สวยมากเลย เลเวล ทางเดินขึ้นสวยมากเลยลูก โอ้โห สวยมากเลยครับ โอ้โห ชั้นสามสิบสองครับ นั่น เลเวล โอ้โห มาถ่ายรูป ดูสิครับ โอ้โห ชั้นสามสิบสองสวยมากเลยครับ เป็นดอกไม้ประดับ ว้าว วิวเหมือนเดิมครับวิวกระจกเหมือนเดิม ขึ้นไปเลยลูกชั้นต่อไป เร็ว ชั้นต่อไปเลยครับ ว้าว บรรยากาศดีมากเลยชั้นข้างบนครับ เหรอ โอ้โหดูข้างล่างสิครับว้าวเดวิล มาเจอตรงนี้สิลูกโอ้โห น่ากลัวไหมลูก
ไม่
ไม่น่ากลัวเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โห สูงมากเลยนะครับนะ
คุณดูน่ากลัวไหม
โอ้
คุณดูน่ากลัวไหม
มาเลยมาจับมือพ่อสิ
อะไร
ทางแคบครับดูทางแคบแล้วครับ
ต้องแค่
แคบแล้วลูก เดี๋ยวมาเลยพระเจ้าสิลงเอ๋ เร็วอ้าวชั้นนี้ไหมเร็ว ชั้นนี้เย็นสบายมากเลย โอ้โหดูข้างล่างเลยครับดูข้างล่างโอ้โหว้าว สูงมากเลยครับ อันนี้ปิดไปแล้วลูก
แม่
เดี๋ยวจะไปดูกล้าเหยียบไหมนะฉันเหยียบกระจกนะ กล้าเหยียบ ดูสิเดี๋ยวจะกล้าเหยียบไหมครับ เป็นกระจกเร็วถอดรองเท้าก่อนลูก ต้องใส่รองเท้านี่ นี่ใส่ใส่ใส่พวกนี้ก็ได้เออโอเค ใส่เลยครับ โอเคใส่สีเขียวก็ได้ลูก โอ้ลมเย็นมากเลย จับลูกนี้จับลูกนี้
พ่อมันใหญ่ อะ
เร็วฝั่งนี้สิ ว้าว <laughs> เลเวลกลัวครับเลเวลกลัว <laughs> เดต้ากลัวปะลูก เอ้ยเอ้ยเลเวลกลัวเดต้ากลัว เดต้ากลัว เดต้ากลัวปะลูก เดลต้ากลัวครับ เลเวลไม่กลัวป่ะลูก
มองไปหามองพื้น
เอาป่ะ ว้าว เดลต้ากลัว เดลต้าก็ โอ้โหเลเวลไม่กลัวป่ะลูก ฮะ เเลเวลไม่กลัวเหรอ ว้าว
ไม่ไม่มองพื้นสิถ้ามองพื้นมันไม่กลัวนะ
อันนี้บอกว่าไปดิ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ ชั้นนี้จะเป็นบรรยากาศลมเย็นมากเลยครับ ลมโคตรเย็นเลยครับชั้นนี้ ชั้นข้างบนมีอีกนะลูก ขึ้นไปอีกเลย ไปแล้วลูก อ่าชั้นสุดท้ายครับชั้นไหว้พระ
สำหรับคลิปนี้น้องเลเวลกับน้องเดลต้าขอลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย